ปัญหาชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ คือคนน่ะเขามองว่าเราอ่ะเป็นลูกพี่ เราอ่ะจะต้องรับผิดชอบเราต้องเปย์เราต้องเป็นผู้นำเราต้องมีภาระ24ชั่วโมงเราไม่สามารถที่จะพักได้เลยนะ เราไม่สามารถที่จะ เป็นคนที่ได้รับการอะไรนะดูแลจากคนอื่นเราต้องอยู่ในหน้าที่ที่คอยออกแรงนะ ต้องทำตัวเป็นฮีโร่ทำตัวเป็นเสาหลักตลอดเวลาเลย มีคู่ก็เหมือนไม่มี มีคู่ก็เหมือนกับเราอ่ะต้องมีภาระเพิ่มอีกคนนึงที่จะไปดูแลเขาแม้หวังว่าจะมาแบ่งเบากันส่วนมากคนวันอาทิตย์นะมีคู่เนี่ยอาจารย์แนะนำข้อหนึ่งนะ มีเอาไว้เนี่ยหนึ่งมีไว้ให้ครบๆ <laughs> มีให้เหมือนชาวบ้านเขาสองมีไว้เป็นสองแรงแข็งขันช่วยกันเคียงบ่าเคียงไหล่กันอาจจะเป็นมือซ้ายมือขวากันนะก็ดีคิดอย่างนั้นนะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะมีปัญหาข้อหนึ่งคือความเครียดเนี่ยมันเยอะเพราะว่าเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ยิ่งใหญ่ตั้งเป้าหมายชีวิตให้จะต้องไปให้ถึงอะไรวะฝั่งฝันความที่สำเร็จอะไรแล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่เป้าหมายเราคนเดียว พอกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีเราตั้งเป้าหมายให้คนทั้งบ้านเลย พ่อแม่พี่น้องคนรักเขามีเป้าหมายแล้วเอามาเป็นเป้าหมายย่อยของเราหมดเลยแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าตัวเองต้องโหมแรงตัวเองจะต้องเอาพลังงานทุกหยดของตัวเองเนี่ยไปทำความสำเร็จทำความสุขให้กับทุกคนสมมติในบ้านมี5คนน่ะความพยายามเราก็ต้องคูณ5ถ้าในบ้านมีสินทรัพย์กี่ชิ้นเราก็ต้องคอยดูแลรักษาให้หมดแล้วนี่ไม่นับว่าการที่ต้องสร้างให้อนุชนรุ่นหลังเพราะคนอาทิตย์นั้นมักจะเป็นตำนานมักจะเป็นคนที่สร้างอะไรให้คนรุ่นหลังเข้ามาคอยชื่นชมดูแลทีนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะ ปัญหาข้อหนึ่งคือมักจะมีแฟนที่ ต้องคอยดูแลพิเศษ นอกจากจะต้องเป็นภาระที่ต้องดูแลคนรักและคนเกิดวันอาทิตย์มักจะต้องนะระมัดระวังเรื่องของการเอาใจออกห่างของคนรักนะ คล้ายกับว่า บ้างานมั้ง มีภาระเยอะมั้งคนรักคนเกิดวันอาทิตย์ก็เลยเดี๋ยวขอปลีกตัวไปอยู่กับคนสบายๆแต่บางทีอ่ะ มันเกิดจากความเครียดของเราที่เราอยู่ใกล้ใครเขาก็รู้สึกเครียดหรือหายใจไม่ออกคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะถ้าเป็นวันอาทิตย์แท้ๆเลยเนี่ยใครที่ไปขยับของเขานิดนึง นะ แล้วไปทำอะไรที่มันผิดจากระเบียบเขานิดนึงเนี่ย เขารู้นะแล้วเขาโวยวายนะคนกลัวหลายๆคนหายใจไม่ออกอยู่ใกล้เกิดวันอาทิตย์รู้สึกมันเกร็งไปหมด แล้วก็ผ่อนคลาย คำแนะนำของอาจารย์คือ อะไรที่เป็นภาระเราก็รู้จักบริหารหรือว่ามีเวลาพักแล้วก็แบ่งเบาภาระให้คนที่ เราไว้ใจบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวสองคือ ถ้ามีคู่พยายามแบ่งหน้าที่ของคู่ให้เขาแบ่งเบาภาระเราแบบชัดเจนตกลงกันดีๆแล้วสามนะถ้าหากว่าเรามีโครงการโปรเจกต์อะไรที่มันเยอะแยะเกินไปเราค่อยๆซอยเป็น แผนระยะไกลแผนระยะกลางและแผนระยะสั้นอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องเอามารวมกันทีเดียว นี่ไม่นับว่าเราต้องพยายามผ่อนคลายปล่อยวางให้เราคิดว่าทุกสิ่งอ่ะมันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือไม่มีอะไรหรอกที่มันจะอยู่ถาวรดังนั้นน่ะถ้าเราจะมุ่งมั่นทำงานอะไรแล้ววันหนึ่ง มันสำเร็จขึ้นมา เราก็มีความพอใจระดับหนึ่งก็ดีแล้วเท่าหนึ่งมันจะต้องล้มเหลวหรือว่าพังทลายไปไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือว่าทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่ให้มองเป็นเรื่องธรรมดาเราก็สร้างใหม่ตราบใดที่ยังมีชีวิต นะตราบใดที่มีพลังมีความตั้งใจเราทำได้เสมอพลังเรามากที่สุดในบรรดา7วันนะพลังที่จะสร้างสิ่งที่เรา ไปมุ่งเน้นแต่ความยิ่งใหญ่ การที่เราสวมใส่วัตถุมงคลเหมือนที่อาจารย์ชอบใส่คือกำไลมนตรามหายันเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์แนะนำให้คนวันอาทิตย์นะควรมีเพราะอะไรในกำไลหนึ่งวงอาจารย์จะจารยันทั้งมหาเสน่ห์ให้มีคนรักให้มีคนเมตตา มหาบารมีให้มีคนเกรงอกเกรงใจ แล้วก็มหาโภคทรัพย์คืออะไรเวลาทำอะไรแล้วมันได้เงินได้ทองจะคิดจะพูดจะทำคนก็อุดหนุนสนับสนุนอยากเอาเงินเอาทองมาให้เราจะทำกิจการอะไรก็มีคนรออุดหนุน พ่อค้าแม่ค้าคนนี้อยากจะขายอะไรซื้อหมดเลยเนี่ยแหละคือลักษณะคนวันอาทิตย์ที่มีบารมีที่มีบุญเก่ามาแต่เดิม รู้ปัญหาจัดการแก้ไขปัญหาเพราะเป็นเรื่องถนัดเราอยู่แล้วเราเป็นคนที่เกิดมาพร้อมทักษะในการบริหารจัดการอยู่แล้วจงรู้แล้วก็แก้ไขให้ถูกมีน้ำใจแต่พอเหมาะ ปล่อยวางผ่อนคลายให้คนรอบข้าง แล้วก็รู้จักที่จะตั้งเป้าหมายเป็นระยะแบบนี้นะสุดท้ายมารับกำไลมนตรามหายันต์ไปสวมใส่แล้วพลังที่อาจารย์พูดทั้งหมดจะประจุขึ้นมาทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นสำเร็จเร็วขึ้น